สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำขนมเทียนฟักทองไส้มะพร้าวอ่อนกันจ้า สูตรนี้ไส้หวานน้อยนะคะ มีความหอมของงาคั่วแล้วก็มะพร้าวอ่อนนะคะ และแป้งมีความนุ่มหนึบอร่อยมากค่ะทุกคน เรามาลงมือทำกันเลยจ้า วันนี้เราได้ฟักทองมาประมาณ สามร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ นึ่งสุกแล้วนะคะ ทุกคน นึ่งใส่ใบเตยอย่างดีนะคะ หอมมาก แป้งข้าวเหนียว สี่ร้อย กรัมนะคะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใช้กะทิกล่องนะคะ ร้อยกรัม แล้วก็น้ำมันพืชเอาไว้ทานะคะ ฟักทองนึ่งนะคะ เรานำมานวดนะคะ กับแป้งนะคะ ใส่โถภาชนะเลยจ้า เทแป้งลงไป สี่ร้อย กรัม แป้งข้าวเหนียวนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็เริ่มคั้นนะคะ เริ่มบี้ เริ่มคั้นนะคะ คั้นนวดไปเรื่อยๆนะคะ อ่า แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่กะทินะคะ กะทิเราเข้มข้นนะคะ วันนี้กะทิสูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำนะคะ ทุกคน ใช้กะทิอย่างเดียวนะคะ นวดได้พอประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ทุกคน ถ้าแป้งเขาได้ที่เนียนได้ที่นะคะ ทุกคนสังเกตดูว่าจะไม่ติดก้นภาชนะนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ สังเกตว่าแป้งเรานะคะ จะมีความยืดหยุ่นหยดลงมาแบบนี้ใช้ได้นะคะ สังเกตนะคะ หยดนะคะ หยดลงมา ป้อง ป้อง นี่แบบนี้ได้เลยใช้ได้นะคะ แบบนี้นะคะ พอนวดเสร็จแล้วเราก็พักแป้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็มาทำไส้กันเลยจ้า มาดูมาดูวัตถุดิบไส้หวานนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อนขูดฝอยนะคะ ประมาณ สี่ร้อย กรัมนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็งาคั่วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ย้ำนะคะ งานี้เราต้องคั่วให้สุก คั่วให้เหลืองหอมก่อนนะคะ แล้วเรามาคั่วมะพร้าวกันค่ะ เทน้ำตาลลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะ คั่วด้วยไฟกลางนะคะ ทุกคน เติมน้ำพอขลุกขลิกนิดนึงนะคะ สังเกตว่ามะพร้าวขูดเรานะคะ ยังยังเป็นก้อนอยู่เพราะว่าพี่เพนเอาออกมาจากแช่แข็งเนาะ นี่นี่คั่วให้มันละลายนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน คั่วไปเรื่อยๆจนแห้งนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ คั่วไปอีกนะคะ คั่วไปอีก สังเกตก้นกระทะแห้งแบบนี้นะคะ คิดว่าใช้ได้นะคะ อ่า สุดท้ายเราก็ใส่งาคั่วลงไปจ้า ขั้นตอนนี้นะคะ ทั้งหอมงาคั่วหอมมะพร้าวอ่อนนะคะ เตะจมูกมากทุกคน วันนี้นะคะที่ฟินแลนด์ไม่มีใบตองนะคะ พี่เพนจะใช้กระดาษไขแทนใบตองนะคะ พี่เพนก็เอามา adapt ใช้นะคะ เพราะว่าอยากกินมากแล้วใบตองก็ไม่มีเราจะทำยังไงเนาะก็ต้องคิดไอเดียนะคะ เอามาเอากระดาษไขนี่แหละ นี่มาตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แผ่นหนึ่งได้สี่อันเนาะ แผ่นหนึ่งมันก็ได้สี่อันอยู่แล้ว แล้วก็ใช้น้ำมันทาทาทานะคะ ทาแผ่นไขนะคะ น้ำมันพืชแป้งที่เราหมักไว้ก็ได้ที่แล้ว เราก็เอามาบี้ๆแบนๆนะคะ ใส่ไส้ลงไปค่ะ ไส้นี้คือแบบแห้งดีแล้วทุกคน แล้วก็ห่อหุ้มนะคะ หุ้มดีๆ แล้วก็ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ให้ได้กลมดีที่สุดนะคะ กลมสวยๆนะคะ การห่อนะคะ เราก็จะ พับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ พับเป็นเหลี่ยมนะคะ ตรงตรงกระดาษไขเนี่ย ให้มันเป็นเหลี่ยมนะคะ มันไม่เหมือนใบตองเนาะ มันก็จะพับยากนิดนึงนะคะ พับเป็นเหลี่ยมแล้วก็พับ พับเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ พับแบบนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ หักมุมนะคะ หักมุมสองข้าง แล้วก็พับลงไปข้างล่าง นี่เราก็จะได้ ขนมเทียนนะคะ ห่อด้วย กระดาษไขนะคะ โดยที่ไม่ง้อใบตองนะคะ อยู่เมืองนอกอยู่ต่างแดนนะคะ หาใบตองยากนะคะ เราก็ใช้แบบนี้นะคะทุกคน เราก็ห่อไปเรื่อยๆจนหมดนะคะทุกคน เราจะนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะทุกคน หลังจาก สามสิบ นาทีเรามาเปิดฝาซึ้งกันดูเลยจ้า โอ้โห ว้าว หอมมากทุกคน หอม หอมอบอวนทั่วห้องเลยจ้า โอ้ หอมฟักทอง หอมมะพร้าวนะคะ นี่ ให้ดูจะๆเลยนะคะ น่ากินมากทุกคน ทุกคนลองเอาสูตรนี้ไปลองทำดูนะคะ พี่เพน confirm นะคะ อร่อยมาก แป้งหนึบนะคะ แป้งนุ่มหนึบนะคะ ไม่ไม่ไม่หยาบนะ แป้งไม่เหนียวนะ แป้งมีความนุ่มหนึบนะคะ แล้วข้างในน่ะมันมีความหอม มีความหอมของมะพร้าวคั่วนะคะ งาคั่วนะคะ มาชิมกันเลยนะคะ นี่ ให้ดูเนื้อข้างในนะคะ เนื้อนุ่มมาก แล้วก็แป้งเขาจะมีความมันวาวนะคะ ทุกคน เห็นแบบนี้บอกเลยน้ำลายใหญ่ <laughs> อดใจไม่ไหวต้องขอชิมก่อนนะคะ นี่
อืม อร่อยมาก สมใจอยากทุกคน อืม